สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่กำลังหางานหรือว่าตกงานครับ โรงงานโตโยต้ารับสมัครพนักงานวุฒิม สาม ขึ้นไป หลายอัตราสวัสดิการดีโบนัสออกปีละสองครั้งครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครงานนะครับ ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม บริษัทโตโยต้าโรงงานบ้านโพ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และโรงงานสำโรงสมุทรปราการ โรงงานบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราโรงงานเกตเวย์ฉะเชิงเทราเป็นโรงงานประกอบรถยนต์นะครับสำหรับการสัมภาษณ์วันที่ ห้า และวันที่ หก มกราคม หกสี่ เปิดหลังปีใหม่มาเจอกันเริ่มงานวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับโดยบริษัท เอส อาร์ Digest จำกัด ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตครับ เรามาดูสวัสดิการกันครับ ค่าแรงวันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน ค่าอาหาร สาม บาทต่อวัน มีค่าอาหาร โอ ที ให้ เจ็ดสิบสาม บาท ถ้าทำ โอ ที ครับ แล้วก็มีค่ากะกลางคืนให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน มีรถรับส่งฟรี ชุดยูนิฟอร์มฟรี สาม ชุด และชุดฟอร์มประจำปี และมีโบนัสประจำปีปีละ ปีหนึ่งได้ สอง ครั้งครับ ได้เดือนมิถุนายนกับเดือนธันวาคมครับ เรามาดูคุณสมบัติกันครับ เพศชายอายุไม่เกิน ยี่สิบหก ปี จบวุฒิการศึกษาม สาม สามัญม หก หรือว่ากศนได้ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป น้ำหนักแล้วไม่เกิน แปดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าอ้วนนะครับ เขาไม่รับครับ แล้วก็มีการผ่านการเกณฑ์ทหารหรือว่าเรียนรอดอครับ ไม่มีรอยสัก และเอกสารการรับสมัครงาน รูปถ่ายหนึ่งนิ้ว สาม ใบ สำเนาบัตรประชาชน สาม ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน สาม ใบ สำเนาวุฒิการศึกษา สาม ชุดครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากสมัครงานก็สามารถสมัครงานได้ที่บริษัท เอส อาร์ Digest หรือว่าโทรศัพท์ไปก่อนได้ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ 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 เจ็ด เจ็ด คุณโรส อมตะชลบุรี และโรงงานสำโรง เบอร์โทรศัพท์ของพี่โย ศูนย์ สอง สาม แปด หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม หก สาม หก แปด หนึ่ง ครับ และท่านใดที่สนใจอยากสมัครโรงงานบ้านโพ เบอร์โทรศัพท์ สอบถามก่อนได้ที่ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หก หรือโทรหาพี่ปูได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง และโรงงานเกตเวย์ โทรศัพท์มือถือ โทรไปสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ เจ็ด และโทรไปหาพี่หลันก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า แปด สาม สาม หนึ่ง ครับ และท่านใดที่สนใจอยากไปสมัครโรงคาอาโรงโรงงานนิคมอุตสาหกรรมอมตะชลบุรีครับ เบอร์โทรศัพท์โทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ ครับ และมีจุดรับสมัครงานเคหะบางพลีด้วยครับ โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ พี่วิครับ และสุดท้ายรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการรับสมัครงานเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครงานนะครับ